อารุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นมามาดูคลิปผมกันเลยครับวันนี้พบคุณดิวเชื่อครับในแบบบอกด้านของ Rider World นะผมวันนี้เราก็จะมาสอนทำทางด้านของ Masked Rider ตัวใหม่นะครับอย่าง Masked Rider Blade นะผมในอัปเดตนี้เนาะซึ่งก็ต้องขออภัยกับการที่กว่าจะได้มาทำนะครับคือโคตรนานกว่าจะได้ทำนะครับผมก็คือเกมมันได้อัปเดตแต่วันที่สองนะเรามาทำอีกทีวันที่สิบสองครับก็สิบวันละอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาว่าถือว่ามาสอนทำอย่างน้อยเราก็มาทำแล้วคุณผู้ชมนะครับอ่าให้สำหรับคนที่คุณผู้ชมไม่คุณผู้ชมไม่รู้นะครับวิธีการทำ Masked Rider Blade ยังไงนะครับผมซึ่ง Masked Rider Blade จะจัดอยู่ในประเภทของ Enterprise World นะครับผมนี่จะเป็น Masked Rider อย่างนี้นะครับผมอ่าโดยที่ก่อนที่จะทำ Blade ได้นะครับเหมือนจะต้อง complete ทางด้านของ quest Access ก่อนนะครับผมอ่าต้อง complete ทำ quest นี้เสร็จก่อนนะครับผมอ่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับในการทำทางด้านของ Blade นะครับ คือเราจะต้องใช้ทางด้านของ Rose Card นะครับผมอ่าสิ่งสิ่งแรกที่ต้องใช้เลย Rose Card นะครับผมซึ่ง Rose Card นี้ครับหาได้จากการที่เรามาแลกตรงนี้ นี่นี่นี่มันจะมีตรงนี้นี่นี่นี่ไอคุณตำรวจนี่ผู้ชม มันจะมีให้แลกนะครับตรงนี้ uno undraw card นะครับแล้วก็ inspire นะเป็นอันมันจะกลายเป็น Rose Card นะผมซึ่งไม่รู้ว่าผมตัวผมมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมผมต้องพูด Rose Card ก่อนที่เราจะไปอันอื่นนะครับ เพราะว่าเราต้องมี Rose Card ครับเพื่อเอาไปคุยกับเคนซากินะครับผมอ่าก็คือ Masked Rider Blade ท่านผู้ชมอ่าซึ่ง Masked Rider Blade นะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะจะอยู่ตรงขอบทะเลเก่านะผมจะเป็นขอบทางด้านของไอตรงนี้ครับที่อยู่ของดับเบิลเก่านะครับผม <laughs> นะครับนี่จะมีเคนซากินะครับอันนี้ส่วนอันนี้เป็นคุณทาจิบาน่านะครับจะไม่ผิดเคนซากินะผมอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งตอนแรกนะผมเราจะคุยกับเขาไม่ได้นะครับเขาจะไล่ให้เรานั้นไปทำการอ่าแลกทางด้านของ Rose Card มาให้ได้ก่อนนะผู้ชม หรือแบบว่าเราไปสำเร็จ quest ก็คือไปแลก Rose Card ให้ได้ก่อน แล้วพอเราแลก Rose Card ปุ๊บเราก็ค่อยมารับ quest กับเคนซากินะครับผมซึ่ง Rose Card นะผมจะอยู่ในตรงนี้ผู้ชมอ่ะมันคือมันแบบมันจะต้องเอาของมาแลกอีกรอบหนึ่งครับผมโดยที่เราจะต้องไปทางด้านของ warp นะครับผมอ่าแล้วไปตรงไรเดอร์นะครับกดไปตรงไรเดอร์ตรงโวทางด้านของไฟนะครับไฟอ่าไฟนะนี่ <coughs> นะครับ อันนี้จะเป็นเกาะของไฟนะผมเป็นมาไรเดอร์ไฟเนาะซึ่งเราจะต้องมารับ quest กับทางด้านของตาลุงคนนี้นะผมนี่ <laughs> นะครับเขาจะให้ทำการทางทางด้านของเราตีมอนนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่บอส <laughs> ขออภัยผู้ชมนี่เนี่ยผู้ชม Smart แอดเวลนะครับผมให้เราทำการตีมอนสามตัวนะครับ มีมาไรเดอร์ไฟเวลแปดสิบตรงนี้มาไรเดอร์ไคสะเวลแปดสิบตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีไอทางด้านของอันเฟนอกอ่า Rising Steel นะครับผมตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเขาให้เรามาตีเนาะซึ่งถามว่าเราตีเราจะได้อะไรผู้ชม แล้วได้หน้าของเกียร์ที่เป็นเอาไว้ unbox เปิดนะครับผมเป็นเกียร์ของ Smart Gear Box นะครับผมของ มาไรเดอร์ไฟนะครับอ่าสามอัน แล้วก็ทางด้านของไอสิ่งที่เราต้องการนะครับคืออ่า living living paper นะครับผมซึ่งสิ่งนี้นะครับเอาไว้แลก Rose Card เองอ่าใช่ผู้ชมสิ่งนี้เขาบอกว่าไว้แลก Rose Card นะครับซึ่งตอนช่วงอัปเดตแรกที่ลุงพีอัปเดตใน day one นะครับจำได้ว่าลุงพีไอ quest เนี่ยครับผม Rose Card มันจะได้แค่สี่เนาะมันจะได้ทีละสี่ซึ่งฟาร์มนานมากกว่าจะครบในการเอาไปแลกนะครับ ซึ่ง <laughs> ปัจจุบันนี้ลุงพีได้เปลี่ยนเป็นแปดแล้วนะผมเพื่อให้มันฟาร์มง่ายขึ้นแล้วก็ ให้เรานั้นไม่ท้อเกินไปนะครับผมมาเมื่อเสร็จเราก็มาส่ง quest นะครับผมก็จะได้ตังค์ได้แล้วเนาะซึ่งเราจะต้องเก็บอันนี้นะครับ ไอ้ paper อยู่ไหนวะผมหาก่อน ไอ้ทางด้านของไอ้เลนี่ไงคุณผู้ชม living paper นะครับผมจำนวนสามสิบสองอันนะครับในการแลกการ์ด road card หนึ่งอันนะครับผมอ่าซึ่ง road card นี่ครับนี่นี่ road card หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่อ่า ซึ่ง road card ผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะ โดยที่เราจะต้องไปแลกกับคุณตำรวจเมื่อกี้นะครับผมอ่า คุณผู้ชมเมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้เอ่อ ยู เอส บี หล่นครับอ่ะเมื่อเรามาตรง Rider Center นะครับผมวาร์ปมาเนาะเราก็ไปแลกกับคุณตำรวจนี่ นี่พี่ตำรวจนี้ผู้ชม พี่ตำรวจนี้นะครับผมเขาจะที่ผมมาคลิกตอนแรกเนาะตรงนี้ครับ unknown unknown card นะผมนี่เขาจะให้เราทำการเอา living paper นะครับมาแลก road card นะครับสามสิบสองอันต่อหนึ่ง road card นะครับอ่าซึ่งก็เอาเรื่องอย่างผู้ชม ซึ่งถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับอันนี้เนาะอ่าเมื่อเราแลกเสร็จนะครับเราถึงจะสามารถคุยกับเคซากิได้นะครับผม ซึ่งเคซากิอยู่ตรงนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับโดยที่ quest แรกที่เคซากิให้เราทำนะครับก็คือทางด้านของ การไปตีถ้าผมจำไม่ผิดนะผู้ชมอันนี้อันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ครับว่าผมทำ day one เนาะแล้วผมทำตอน day one แล้วผมก็จำไม่ค่อยได้ครับตอนนี้เพราะมันไม่สามารถดู quest เก่าได้นะครับว่า ทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมแต่จำไม่ผิดนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเขาจะให้ เรานั้นทำการเอาอ่าไปตีบอสก่อนนะครับไปตีบอสเบดก่อนใช่ผมจำไม่ผิดว่าเหมือนเขาจะให้เราไปตีเหมือนเคสกิจะให้ไปตีบอสเบดก่อนร่างธรรมดาคุณผู้ชมซึ่งบอสเบดถามว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมสงสัยว่าบอสเบดนะครับจะอยู่ตรงมาไรเดอร์ไฟคุณผู้ชมนี่ จะอยู่ตรงนี้เนาะนี่ มันจะจุดเกิดตรงนี้นะครับผมนี่เบดเบดมันจะเกิดตรงกลางนี้ครับผมซึ่งวิธีการ spawn นะครับคือต้องมาตรงต้นไม้ตรงนี้ครับผมจะมีเสียงแดงเนาะ จะใช้ living paper นะครับสี่อันในการ spawn ต่อหนึ่งตัวนะครับอ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะทุกวันนี้เหมือนเดิมแหละ ไม่น่าจะแก้อะไรละ ซึ่งเราจะต้องใช้ living paper card นะครับในการ summon ซึ่งพอเรา quest แรกในการตีนะครับซึ่งไอผมบอกกันว่าไอตัวทั้งของ เบสเนี่ยมันจะ feel เหมือนกับเอ่อ ผมกำลังนึกตัวอยู่มันมีตัวอะไรที่คล้ายๆกับร่างอันนี้บ้าง เดี๋ยวนะเอ่อถ้าคุณผู้ชมจากจำจากไลฟ์ผมได้นะคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวเหมือนแบบไอ้อะไรวะ อันนี้ผมกำลังนึกยังคุณผู้ชมอันนี้ อารมณ์เหมือนฟองเฟสคุณผู้ชมฟองเฟสนะครับสองร่างเนาะ เอ้ยเหมือนอากิโตะใช่อากิโตะคุณผู้ชมคือพอเลือดมันถึงจุดหนึ่งนะครับพอมันพอเลือดมันถึงต่ำพอเลือดมันเหลือถึงจุดหนึ่งมันก็จะกลายร่างอีกร่างหนึ่งนะครับผมอ่าเบรกก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมซึ่ง quest แรกมันก็จะให้เราตีร่างแรกนะครับผมถ้าผมทำไม่ผิดนะ แล้วก็ quest สองนะครับให้เราตีร่างสองนะครับอ่าซึ่งก็คือแบบมาเลยเข้าแรก quest แรกเสร็จปุ๊บก็มาส่งแล้วก็ไปตีอีกรอบนึงครับแล้วก็มาส่งนะครับแล้วก็รอบที่สามนะครับคือรอบที่สามเราไม่ต้องทำ quest ละแต่เราจะต้องมาทำการ เอาของมาแลกกับเคนสกินะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะจะเป็นทางด้านของ quest แรกนะครับโดยที่ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีทางด้านของอ่า Rose Card ทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดกันวะ ถ้าผมจะไม่ผิดใช้ สิบหก อันเลยมั้งคุณผู้ชม อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมตอนช่วงตัดต่อเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเสริมให้อีกทีนะครับว่ามันใช้ สิบหก อัน อ๋อ สิบสอง อันคุณผู้ชม มันใช้ เอ้ย ใช่ ใช้ Rose Card สิบสอง อันคุณผู้ชมเออ ใช้ Rose Card สิบสอง อันนะครับ แล้วก็ใช้ทางด้านของอ่าตัวนี้คุณผู้ชมนี่นี่มันจะมี อันนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ ผมน่าจะเอาขึ้นรูปพูดแล้วแหละ มันจะเป็นด้านของไอ้ buckle เปล่าของ Blade นะครับผม จะเป็น Blade buckle นะครับ นี่นี่นี่ใช่ จะเป็น Blade buckle นะครับผม อ่า อันนี้ชิ้นนี้ครับก็ drop จากบอสมาได้ Blade เนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่จะไม่ผิดว่าเราต้องใช้มันจะเป็นทางด้านของ Undead Gear นะครับ ไอ้ชิ้นเนี้ย <laughs> มันจะเป็นอัน มันจะเป็น เอ่อ อะไรวะ เนี่ยมันจะนี่นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่นี่จะใช้ชิ้นนี้ชิ้นนึงนะครับ ซึ่ง drop จาก Mask Rider Blade หมดเลยคุณผู้ชม Rose Card นี่คือก็เราก็ไปฟาร์มพวกมอนแล้วก็มาแลกอันนี้ก็ได้ผม หรือว่าเราจะรอ drop จากบอสก็ได้ครับ แต่โอกาส drop มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นคุณผู้ชมอ่า เมื่อเราเก็บครบทั้งสามอันนะครับ ก็คือไอ้ buckle อันนั้นมันก็ใช้อันเดียว ไอ้ Undead <laughs> อันนั้นก็ใช้อันเดียวนะครับ แล้วก็ Rose Card ใช้ สิบสอง อันนะครับผม แล้วก็มาแลกแล้วก็จะได้ Mask Rider Blade มาครองนะผม อ่า เดี๋ยวเรามาแปลงร่างให้ดูกันหน่อยนะครับผมว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะสำหรับ Mask Rider Blade นะครับ อ่ะ เรามาแปลงร่างเลยเฮ้ยชิ อ่าเนาะเท่จัดคุณผู้ชมเท่จัดนะครับ นี่คือจะเป็น Mask Rider Blade นะครับผม อันนี้ อันนี้ผ้าคลุมไม่เกี่ยวนะผู้ชม คือ Mask Rider Blade มันไม่มีผ้าคลุมตั้งแต่แรกนะครับผม ผมใส่ไม่เฉยเนาะ ซึ่งวันนี้เราอาจจะไม่ได้มารีวิว skill คลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิว skill นะผมจะเป็นรีวิว <laughs> วิธีการทำนะครับ แบบคร่าวๆนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นหน้าตา Mask Rider Blade นะครับ ก็ไปฟาร์มเวลฟาร์ม skill เลยเนาะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปถัดไปนะครับ จะมารีวิว skill นะ <laughs> มารีวิวช้ามาเลยแต่ก็ถือว่ารีวิวนะครับผม ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีมานี้ผมก็เป็นคลิปสั้นๆละมั้ง น่าจะสั้นอยู่นะมั้งคุณผู้ชมสำหรับการวิธีการทำ Mask Rider Blade นะครับ ถ้าก็ขอบอกตรงๆว่าถ้าผมอ่าบอกผิดอะไรไปหรือว่าผม อ่า บอกตรงไหนผิดหรืออะไรยังไงไปก็ขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าผมทำตั้งแต่วันที่มันอัปเดตเลยครับของลุงของ Rider World ลุงทีเนี่ยแล้วแล้วผมก็ไม่ได้อัดนะคุณผู้ชมผมผ่านมาสิบวันเพิ่งมาอัดนะครับผมอ่าต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ขอชี้แจงเรื่องไลฟ์รอบนึงครับผมก็อย่างที่ผมประกาศไปนะครับว่าช่วงนี้จะของงดไลฟ์ก่อนนะครับผมแบบไม่มีกำหนดเนาะเดี๋ยวถ้าจะไลฟ์กลับมาไลฟ์ตอนไหนก็ <laughs> จะบอกอีกทีนะผู้ชมเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ตอนไหนก็บอกอีกทีครับตอนนี้ก็จะเป็นลงคลิปเหมือนตอนตอนแต่เก่าแล้วเหมือนตอนแต่ก่อนแล้วนะครับที่มาลงคลิปแล้วก็ทำคลิปเกมทำคลิปอะไรอย่างงี้นะครับผม <laughs> ซึ่งเราก็จะกลับมาทำอย่างนี้ต่อนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อพลาดที่ไม่จากช่องเรานะครับก็อยากคอมเมนต์หรืออยากอ่าปรับหรืออยากบอกให้ผมแก้อะไรยังไง หรือว่าอยากจะบอกอะไรเสริมผมก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับเป็นพูดคุยกันได้ครับผม เอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับซึ่งก็ได้ทำไอวิดีโอผมลาทุกคนไปละฮิฮิ